สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำนะคะให้รู้จักนะคะกับเพทายนะคะ หรือว่าเพชรไทยนะคะ คนโบราณนะคะจะเรียกว่าเพชรไทยนะคะ เพทายนะคะคือ1ใน9นะคะของอัญมณีมงคลของไทยนะคะ เพทายนะคะจัดว่าเป็นอัญมณีที่มีความสำคัญอย่างสูงในวัฒนธรรมนะคะและความเชื่อของไทยนะคะ ด้วยความที่ว่ามันเป็น1ใน9ของอัญมณีมงคลนะคะ หรือที่เรียกกันว่าพลอยนพเก้าหรือนพรัตน์ ดังที่ปรากฏ นะคะ เราจะมาทำความรู้จักนะคะกับเพชรเพทายให้มากขึ้น นะคะ ชื่อของภาษาอังกฤษนะคะจะเรียกว่าเซอร์คอนนะคะ เป็นอัญมณีที่เป็นที่รู้จักและได้รับความนิยมนะคะอย่างแพร่หลายมาอย่างยาวนานนะคะ เป็นอัญมณีแท้นะคะ ของแท้ก็คือขุดได้จากพื้นนะคะ พระแม่ธรณีนั่นเองนะคะ ขุดได้จากดินเลยนะคะ ก่อนที่จะมาเจียเป็นเพชรเป็นพลอยเม็ดสวยอย่างนี้นะคะ ก็ต้องทำการขุดนะคะ กว่าจะได้มานะคะ ซึ่งของแท้เนี่ยก็ขุดได้จากดินนะคะ ความเชื่อนะคะ มีรากศัพท์มาจากภาษาเปอร์เซียนะคะ ภาษาเขาเรียกว่า ซาคันนะคะ แปลว่าสีทองนะคะ คนไทยในอดีตเข้าใจว่าเพทายเนี่ย มีแต่สีแดงหม่นนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเพทายเนี่ยจะบอกว่าเพทายมีหลายสีมากนะคะ เพทายมีหลายสีมากนะคะ สีเหลืองทองนะคะ สีเขียวนะคะ สีเหลืองนวลนะคะ คือเพทายเนี่ยมีได้หลากหลายมากๆนะคะ ซึ่งในอดีตเนี่ยคิดว่ามีเฉพาะ แค่ไม่กี่สี นะคะ คนไทยในอดีตเนี่ยเข้าใจคิดว่ามีแค่สีแดงหม่น นะคะ หากแต่ในความเป็นจริงแล้วเพทายนะคะ เป็นอัญมณีที่มีสีสันที่หลากหลาย นะคะ มีสีสันที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสีแดงนะคะ สีส้มนะคะ สีเหลือง สีทองนะคะ แม้แต่กระทั่งเพทายไร้สีนะคะ เขาจะเรียกกันว่าเพชรไทยนะคะ คนโบราณเรียกเพทายไร้สีว่าเพชรไทย นะคะ มักนิยมเอามาใช้ทำเครื่องประดับโบราณนะคะ ใช้แทนเพชรนะคะ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่สับสนกันเลยทีเดียวนะคะ จะบอกว่าความแข็งของน้องเนี่ยอยู่ที่ 7.5 นะคะ ความแข็งของเพทายเนี่ยอยู่ที่ 7.5 ถ้าแข็งระดับ 10 นะคะ เขาก็จะเป็นเพชรนะคะ คือสวยมาก เนี่ยค่ะ สำหรับท่านลูกค้านะคะที่สอบถามว่าเป็นของแท้ไหม นะคะ เป็นของแท้ค่ะ ที่ร้านขายของแท้นะคะ ตัวนี้นะคะขายของแท้นะคะ เป็นเพทายแท้นะคะ จากธรรมชาตินะคะ และเราขายพร้อมใบรับประกันนะคะ ก็เป็น certificate นะคะ จากสถาบันนะคะ ตรวจสอบอัญมณีที่น่าเชื่อถือได้นะคะ เราขายพลอยแท้เพชรแท้นะคะ จากสถาบันตรวจสอบอัญมณี ซึ่งเราจะมีใบรับประกันนะคะ สินค้าให้ลูกค้า ซึ่งเป็นใบรับประกันจากสถาบันอัญมณีที่ได้รับการยอมรับนะคะ ไม่ใช่ใบประกันที่ทางร้านเขียนขึ้นเองนะคะ มั่วๆ ไม่ใช่นะคะ ใบรับประกันที่เราให้ลูกค้าไปนะคะ จะต้องเป็นใบรับประกันที่ผ่านการตรวจสอบจากสถาบันอัญมณีเท่านั้นนะคะ และตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับคนที่ชมมาจนถึงตอนนี้แล้วนะคะ โปรของเราเนี่ยลดช่วงโควิดนะคะ ก็คือช่วงโควิดเนี่ยเราได้เพชรได้พลอยมาในราคาพิเศษ อย่างเพทายเนี่ยเราได้มาในราคาไม่แรง เราก็มาจัดโปรในราคาพิเศษนะคะ ลดไปเลย 80% นะคะ จากปกติคู่หนึ่งเนี่ยหมื่นกว่าบาท ลดเหลืออยู่นะคะ คู่ละ 3,999 บาทนะคะ ราคานี้นะคะ คุณลูกค้าเป็นราคาที่พร้อมใบ certificate ก็คือส่ง cer ให้ฟรีนะคะ ใบใหญ่เลยนะคะ แล้วก็จัดส่งให้คุณลูกค้าฟรีด้วยนะคะ สนใจก็ทักแชทมาได้เลยค่ะ สอบถามได้ตลอดเลยนะคะ พร้อมข้อมูลดีๆนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งข้อมูลแล้วก็ประวัติความเป็นมานะคะ แล้วก็ความเชื่อเกี่ยวกับเพทายนะคะ เอาไว้ให้คุณลูกค้าได้อ่านแล้วก็ศึกษาใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ น้ำหนักเม็ดหนึ่งนะคะกะรัต 1 กะรัตนะคะ น้ำหนักเม็ดหนึ่ง1 กะรัตเต็มๆนะคะ1 กะรัตกว่าๆด้วยซ้ำเพราะว่าล้อมด้วยบริวารด้วย บริวารเนี่ยก็ล้อมด้วยเพทายแท้ทุกเม็ดนะคะ เป็นเพชรเพทายแท้ทุกเม็ดเลยนะคะ บริวารก็ล้อมเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นคุณได้เนี่ยคู่หนึ่งเนี่ยเท่ากับว่า2 กะรัตกว่าๆเลย เพราะว่าต่างหูเม็ดหนึ่งข้างหนึ่งเนี่ยก็1 กะรัตกว่าๆแล้ว แล้วต่างหูนะคะสามารถใส่ได้2แบบนะคะ ก็คือรุ่นหนึ่งนะคะใส่แบบใส่แจ็คเก็ตนะคะ มีบริวารแบบนี้ หรือว่าจะถอดแจ็คเก็ตก็ได้ ถ้าถอดแจ็คเก็ตก็จะเป็นเพชรชูเม็ดเดี่ยว เดี๋ยวเราจะลงคลิปเอาไว้ด้านล่างนะคะ เอาไว้ให้คุณลูกค้าดูนะคะ ถ้าสนใจยังไงก็ทักมาสอบถามได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ นี่ดูเลย เดี๋ยวให้ดูความวิ้ง ความชัดเจน เพชรเม็ดกะรัตเต็มๆนะคะ จะบอกว่าน้ำสวย และบอกเลยว่าน้ำเป็นน้ำจักรพรรดินะคะ เป็นเพทายน้ำจักรพรรดิ